บ่รู้จนว่าไปลง
สวัสดีครับผมนบนะครับช่องสายฝุ่น ชาแนล นะครับผม นี่นะครับผมร่วมกับจิตอาสาภูเขียวนะครับน้ำท่วมชัยภูมิเนาะ คนชัยภูมิต้องไปช่วยกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับเจอกันครับที่ชัยภูมิครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
บ้านฉันน้ำท่วมยกนี้
ไปครับไปท่วมที่ไหนท่วมที่ไหนเราไปที่นั่น แต่ว่าเราได้เท่าไหร่แล้วก็ไปช่วยเหลือเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับทีมงานครับช่วยเหลือกันดีมากนะครับผม สวัสดีครับ กำลังจะเริ่มเดินทางแล้วครับ นี่มดตะนอยครับมดตะนอย
เมื่อตอนไหนต่อยตาเจ็บค่ะ
นี่เลยครับผม ฮะ รู้จักแล้วเด้อ นี่นะครับกำลังจะเดินทางไป จังหวัดชัยภูมินะครับผม รถหลายสถานีและก็หลายคันเลยนะครับ ร่วมกับฝ่ายปกครองภูเขียวด้วยนะครับผม
มาปะเนี่ย จังหวัดเลย
นี่ก็มาถึงสี่แยกนะครับสี่แยก มาจาก กรุงเทพนะครับจะเข้าชัยภูมินะครับน้ำ เริ่มจะมีน้ำนะครับ นี่นะครับผมเดินเดินทางมากับครอบครัวนะครับผม
เหมือนจะไม่มีที่จอดนะครับเรา
มาแจกของ
ขอบทางเลยก็ได้ครับ
ก็สวัสดีครับอันนี้มาถึงไอ หมู่บ้าน ไอ บ้านไทยนะครับผมน้ำท่วม ท่วมมาได้สามสี่ห้ามือแล้วนะครับผมมือนี่เป็นมือที่ห้านะครับน้ำยังขนาดนี้นะครับผม สองสามมือขึ้นไปนี่ต้องใช้ออฟรถนะครับเข้ามา แต่รถทีมงานพวกผมมันมีแต่รถคันต่ำๆนะครับ กำลังจะไปแจกของคนก่อนนะครับผม ไอ้
เดี๋ยว
แมนแมนครับมื้อนี้ผมประสานว่าน้ำรถแล้วผมก็เลยเข้ามาครับพ่อ
เดี๋ยวให้ให้ให้ทั้งพูดเป็นแจกออกแล้วของเขา
ไอ้ปกติในในหมู่หมู่บ้านนี้จากหลังคาพ่อ จากจากหลังคาเหรียญครับ
ผู้รู้จัก
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
ผู้รู้จักตาบางปะ
ไอ้ไอ้บ้านบ้านบ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้าน ไอ้บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงไหนสะ
ครับผม ดูด้วยนะครับดูด้วยครับมีน้ำกินมีอะไรครับเพื่อจิตใจพี่น้องบ้านเขานะครับ
เมื่อนี้เขามาถึง
จิตใจเพื่อนงดงามมีดีนะครับเนาะ
บ้าน บ้านไทยนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับผม
จิตใจงามๆครับเดินทางมาก็ได้นะครับขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับ งานนะครับมาช่วยบ้านเรานะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผม กู้ภัยนะครับกู้ภัยมานะครับ ครับจิตอาสากู้ภัยมานะครับ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับ พี่น้องเราก็ถ่ายรูปไปด้วยนะครับถ่ายรูปของท่านไว้ด้วยนะครับ อาจจะลงตรงนี้ก็บอกท่านนะครับจะลงตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวแทนเข้าไปถ่ายรูปด้วยนะครับท่านก็จะไปบ้านอื่นเรื่อยๆนะครับไม่ไม่มีเฉพาะบ้านเรานะครับ ถ่ายรูปน้อยๆถึงจะไม่มากนะครับแต่ก็มาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับให้กับพี่น้องบ้านเราได้อยู่ได้กินกันนะครับ ทางผู้ช่วยและก็อสมนะครับก็ฝากความขอบคุณกับทุกท่านนะครับที่หน่วยงานมาวันนี้นะครับ มาช่วยพวกเรานะครับอีกแรงหนึ่งนะครับ ถึงจะไม่ได้นัดนัดหมายกันก็มาถึงบ้านนะครับก็ถือว่า
อันอันนี้เป็นหมู่บ้านอย่างก็ครับ บ้านโนนบ้านไทยอันนี้อันนี้ที่ที่ไปแจกนี่เลยครับ บ้านโนนดูนะครับผม กำลัง ลำเลียงของไปนะครับผม
แล้วเรากลับบ้านแล้ว
ฮะ ตกน้ำซะละ
ตกน้ำใครเรามาตกอันน้ำ
วันนี้เรามากับ อบตหล่อเรานะครับ วันนี้
ดีใจได้ได้
คู่คู่ชีวิตมาด้วยนะครับผม
ปกติไม่ค่อยเห็นนะ
ปกติแม่นคนนี้บ่เนี่ย บอกปกติแม่นคนนี้บ่อบต โอ้แมนแมนครับแมนแมนแมน
โอ้ย ดีเลย
โอเคครับ
พร้อมพี่น้องจิตอาสานะครับที่อยู่ทางอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับได้ได้นำ